มึงว่าใคร
เฮ้ย
มึงว่าใครให้แก
ดิดดิดิดิไอ้จ้าดิดิดดิดิกระดิ
ผายแล้วแฉะหมด
ดูหน้ากูกับสอนรามสิ
เป็นไง
เหมือนกันจะกระเพกกระแคะ
แกะกับแพะ
ว้าย
แกะกับแพะ
ไม่ใช่
จักกะแล
แพะ
ผิดแล้ว
จักกะเฮ้ย
แม่
ตีจังเลย
ลิเกคืนนี้โคตรมันเลย
เล่นสนุก
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย
พูดออกมาได้
ทำไมล่ะ
ก็พี่ชายมึงกับน้ำเพชร
แล้วตาคนนี้โคตรใครวะเนี่ย
อันนี้โคตรเมาเลย โอ้นี่เขาให้รางวัลเป็นเหรียญโปรยทานนะ
โอ้ ไว้พ้นลาบวช
ไว้พ้นลาบวชอ๋อตอนหลังชาติหลังชาติหลัง
21 มิถุนาผมร้องลายโอดพอ
อ้าวทำไมร้องแค่นั้นน่ะ
ที่ผาย7 บาทจะให้ร้องเลยนะหนาล่ะ
เสด็จพ่อโลกนารายณ์ แห่งแผ่นดินไทยใต้
ลูกโลกละลาย
มึงเป็นไรเนี่ย
ผีใส่กูใหม่เนี่ย
ไม่น่าขวางทางปากเขา
กูก็นึกว่าลูกใคร
อีแก่
ถ้ากูรู้ตั้งแต่วินาทีแรกว่าไอ้บุรุษรูปงามที่มันยืนอยู่ข้างหน้ากูเป็นลูกไอ้โลกนารายณ์ลูกไอ้โจรปล้นแผ่นดิน
อีแก่
10 นิ้วกูไหว้หมาเสียดีกว่า
โอ้โห
มึงว่าใครอีแก่มึงว่าใครฮะมึงว่าใคร
ดูหน่อย เฮ้ย
มึงว่าใคร มึงว่าใคร ให้แก่
ดิจะดิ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 ไอ้จะดิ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 กระดิ
ผายแล้วแฉะหมด
มึงพอจะจำแนกได้ไหมว่าเรายี่ห้ออะไร
นะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้
อะไร
ไม่รู้
อะไรครับ
นี่
โอ้ยบ้าบ้า
มาเล่นของเราเขาบอกมึงมาเล่นของมึงกูจะลำของกูว่า
ถึงว่าให้กูไปใส่รองเท้ามาทำไม
มึงถอดรองเท้าแล้วมานี่เลย
ใจเย็นก่อน มัวแต่คุยกับตาคนนั้นอยู่
กูคิดว่า เหวี่ยงมึงลงไปแล้วเขาจะตกใจวิ่งหนีไป
ยืนจังก้าซะด้วย
มึงได้ยินไหม
คือเขา
อีแก่มันว่าใคร ที่มันพูดหมายความว่าอะไรวะ
บอกฝ่าบาทเป็นลูกโจรพระแผ่นดินแสดงว่าเขาว่าพ่อฝ่าบาทเป็นไส้เดือนน่ะ
แก่นี่มึงว่าพ่อกูเหรอ
พ่อเป็นดิน
ฮะไม้ใหญ่ไปไหน อันใหญ่ไม่เอามาเอาไม้เล็กมา มันว่ากู
โมโห โอ้ย
โมโหใคร
โมโหแต่คนนี้
แก
เอาไม้ใหญ่มากูไม่ตายเลยเหรอ
เขาก็ตีเบาลงไง
แล้วทำไมไม่ช่วยกันบ้างล่ะฮะเขาตีกูเนี่ยมึงก็ช่วยกูบ้างตี
ตีมันสิ มันว่าพ่อกู
ดูให้ดีๆนะเว้ยกูนี่คนจ่ายกระตังนะเว้ย
กูก็คนรับกระตังนะเว้ย
มึงไม่น่าไปแอคกับเขาเลย
อีแก กูไม่เข้าใจ
เดี๋ยวมึงรอแป๊บหนึ่งกูไปเอากระตังก่อน
แต่คนนั้น
เอายังไม่หมดฉาก
ที่ผาย เขาไปก็ดี
คิดถึงแกว่ะ
พี่สาวนะคะ
แกอยู่กูยังมีอะไรอำมั่ง
ไปเติมมาดิไปเติมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ทำไมแล้วมึงจะไม่ให้เขาเปลี่ยนชุดเลยไง
สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ
เติมให้ ลิ้นเนี่ยลักษณะเนี่ยไม่ลิ้นหรอกจอก ลิ้นต้องลิ้นบัก บัก
แต่ว่าเต็มกราฟ
ทำไมวะ
กูอยากจะรู้ สิ่งที่มึงพูด รู้ดีนักนะ มึงเป็นใครมึงหมายความว่าอะไรกูไม่เข้าใจ
ทำไมไอ้หมาสองตัวที่มันตามมึงมาไม่เคยบอกให้รู้บ้างเลยหรือไงวะ
ไม่เอาลูกตะกรวด
หมาที่ไหนชื่อตะกรวดพ่อ
ถ้ามึงไม่รู้กูจะบอกให้เอาบุญ
หมาประกวด
คำว่าไอ้โจรปล้นแผ่นดินมันหมายความว่ายังไง มันก็หมายความว่าไอ้โลกละลายพ่อมึงมันชั่วพ่อมึงมันเลวยกกองทัพมาปล้นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของกู
ไม่จริงอีแก
พ่อมันเลวยังไง
หยุดได้นะ
ลูกก็ต้องเลวอย่างนั้น
กูบอกให้มึงหยุดพูดไง
พ่อมันชั่วยังไงลูกมันก็ต้องชั่วอย่างนั้น
อีแก
คนอย่างมึงอ่ะเขาเรียกว่าเลวทั้งเหล่า ด่าไม่ทั้งเหล่า
เฮ้ย
ทำไมวะ
อีแก ไหนมึงลองด่ากูอีกรอบหนึ่งสิ
อ๋อ ได้เดี๋ยวกูน่ะจะด่าให้ฟังชัดๆช้าๆโบราณนะเขาว่าเอาไว้เขาว่าลูกไม้น่ะมันหล่นไม่ไกลต้นพ่อมันเลวยังไงลูกก็ต้องเลวอย่างนั้นพ่อมันชั่วยังไงลูกมันก็ต้องชั่วอย่างนั้นคนอย่างมึงอ่ะเขาเรียกว่าเลวทั้งเรา เลวทั้งโคตรพ่อมึงเลย โคตรแม่มึงด้วย
<laughs> นี่อีแก่ถ้าหากว่ากูเลวนะมึงก็ต้องเลวด้วย
กูจะเลวได้ไงวะ
อ้าว ก็มึงกับกูอ่ะโคตรเดียวกันไง
เออว่ะ
สะเทือนกันโคตร
ไปเกี่ยวอะไรกับเต่าแล้ว
ก็เบลฟังนะ
ทำไมล่ะเต่า
เต่านั่นก็โคตรเดียวกับแบงก์กับเอ็นนะ
ให้ตายเถิดเต่าเป็นโคตรเดียวกับสอนรามน้ำเงี้ยวเลย
นะเพชร
แกชอบกินน้ำเงี้ยวนะเต่า
ดูหน้ากูกับสอนรามสิ
เป็นไง
เหมือนกันจะกระเพกกระแคะ
แกะกับแพะ
ว้าย
แกะกับแพะ
ไม่ใช่
จักกะแล
แพะ
ผิดแล้ว
จักกะ
แน่
ตีจังเลย
ลิเกคืนนี้โคตรมันเลย
เล่นสนุก
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย
พูดออกมาได้
ทำไมล่ะ
ก็พี่ชายมึงกับน้ำเพชร
เฮ้ยแล้วตาคนนี้โคตรใครวะเนี่ย
อันนี้โคตรเมาเลย
มีแต่โคตรมันนี่โคตรเมา
ลักษณะโคตรเมาเลยอ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาตังมาว่ะ
อะไรพ่อ
เฮ้ยเราต้องมาหยุดฟังเขาด้วยเหรอวะ เราก็เล่นของเราไปเลยดีกว่า
หายสตันกันหมดเลยนั่น
ทำไม
ฮะ ไม่มีหรอกที่นี่ไม่มีคนชื่อโรเบิร์ต
คนนี้มึงฟังออกด้วยเหรอ
แต่ก็ว่าบทพูดดิ
เขาบอกว่าเรียกลิเกมาหมดแล้วนี่เขาจะให้รางวัลใช่ไหมครับ ใช่ไหม อ้าวยังอยู่ป่ะเนี่ย
พอสางปุ๊บ อยู่
ขอบคุณพิกัดครับ
เดี๋ยวพอสางปุ๊บตังหายให้เมียตีให้ตาย
เออเมียไม่ตีหรอก
มีเมียไหมครับมีเมียลุงจ๋าลุงมีเมียไหมจ๊ะ
เนี่ยนี่
อะไรนะจ๊ะ
ลุงมีเมียไหม
ลุงมีเมียไหม มีเมียป่ะ
อ้าวไม่มีเมียไง
โอ้นี่เขาให้รางวัลเป็นเหรียญโปรยทานนะ
โอ้ โหและกูไม่กล้ารับด้วยงานพูด
มันไม่เป็นไรมันแค่มีรูปทรง อะไรนะ
เดี๋ยวเอามาอันนึงนะ
เขาอุตส่าห์แบ่งบุญให้เนี่ย
ฮะ ไว้พ้นลาบวช
ไวยพ้นลาบวชอ๋อตอนหลังชาติหลังชาติหลัง
21 มิถุนาผมร้องลายโอดพอ
อ้าวทำไมร้องแค่นั้นน่ะ
ที่ผาย7 บาทจะให้ร้องเลยนะหนาล่ะ7 บาท
ทำไมมันเป็นเหรียญ10
พ่อเก็บไว้
อาจจะพับแบงค์500ไว้ก็ได้
ขอโทษนะพ่อเก็บไว้มันสิริมงคล เก็บไว้เก็บไว้เอาโทรศัพท์มาได้ไหม
เฮ้ย
อย่าให้รู้นะเป็นแก๊งตกเหรียญน่ะ
อีแก่
ทำไมวะ
มึงเป็นใครกันแน่ รู้ดีนักนะปากดีนะมึงเป็นใคร
กูต้องรู้ดีรู้แน่อยู่แล้วกูนี่นามว่านาตยา
นาตยาแดนบุงหา
เอามาทำไม
มาถ่ายหนังก็แต่คนนี้
เกิดไม่ทัน หน้าตยา แล้วมึงมีลูกมีผัวหรือเปล่าวะ
ขอโทษทีนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้มีหรือจะรอด
ไม่ต้องบอกกูก็รู้ว่ามีผัวแล้ว
มึงรู้ได้ไง
แต่ดูดิ
ทำไม
ตูดยังก็กำมังเข้าหมา
อุ้ย ช่างอ่ำ
ปากเสียนะ
ไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่ดี นี่ตูดหรือจาน UBC จะ
โอ้โหโคตรเก่าเลย
พอๆกับเมียมึงนั่นแหละ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเบลชอบ
หายเดี๋ยวนี้เขา
กูจะบอกให้ก็ได้
หลอก
ผัวกูนาตยาเขาก็เป็นนักรบเก่านามว่ารามิทร
ญาติยายรามิทร
ตายเถอะ
นี่มึงเองเหรอยี่นาตยา ไม่เสียแรงที่กูตามหา จะบอกให้มึงรู้นะ